ภาพบรรยากาศชิลๆริมอ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจานในยามค่ำคืนท่ามกลางสายลมเย็นสบายและวิวทิวทัศน์ที่งดงามรอบอ่างเก็บน้ำถือเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของอ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจานอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามจึงเป็นจุดหมายยอดนิยมสำหรับผู้ที่รักการออกกำลังกายและการพักผ่อนหย่อนใจอย่างแท้จริงเพราะนอกจากจะมีพื้นที่ให้นั่งชิลๆพักผ่อนหย่อนใจแล้วยังมีเส้นทางสำหรับผู้ที่รักสุขภาพที่ออกมาเดินวิ่งและปั่นจักรยานรอบอ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจานรวมระยะทางโดยรอบประมาณสิบกิโลเมตร โดยบรรยากาศในยามค่ำคืนช่วงปลายฝนต้นหนาวที่เห็นอยู่นี้ปรากฏว่าบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักมีประชาชนทุกเพศทุกวัยทั้งที่มาเป็นครอบครัวและกลุ่มเพื่อนต่างก็ออกมาออกกำลังกายพักผ่อนหย่อนใจรับลมชมวิวในบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติของอ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจานแห่งนี้ซึ่งบางคนก็นำจักรยานของตนเองมาปั่นเพื่อออกกำลังกายในขณะที่หลายคนก็ใช้บริการรถจักรยานให้เช่าซึ่งมีบริการประชาชนไว้อย่างเพียงพอ นอกจากบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติแล้วที่อ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจานแห่งนี้ยังมีร้านค้าร้านอาหารที่ตั้งเรียงรายจำนวนมากพร้อมที่นั่งชิลๆเพื่อให้ประชาชนได้นั่งรับประทานอาหารมื้ออร่อยจากร้านอาหารท้องถิ่นที่มีให้เลือกหลากหลายสไตล์ อ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจานแห่งนี้จึงเป็นจุดหมายที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ที่ชื่นชอบกิจกรรมกลางแจ้งและผู้ที่ต้องการหามุมสงบสงบเพื่อผ่อนคลายจากความวุ่นวายในชีวิตประจำวัน หากคุณกำลังมองหาสถานที่ที่มอบทั้งสุขภาพดีและความสบายใจอ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจานแห่งนี้คงไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอนครับ